อ่ะมีจะถามมานะ
แต่ แต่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 
ดึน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 นี่ตัวอะไรลูก นี่ตัวอะไร
เจ้าเบ็ดอ้า
Rabbit
อ้า
อ่ะต่อไปนะ ต่อไปนะ ดึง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 ตัวอะไรลูก ดูสิ
อ้า อ้า
เด็กตัวอะไร ตัวอะไรบอกมามิ
ตา
อ่ะเร็วๆตัวอะไรกวาง
ก็
กวางเรียกว่าอะไร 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 บอกมามิเร็ว อ่ะเร็วๆจะได้ไปเตรียม
เจียเจียเจีย
อ่าเดีย ไปแล้วนะเดีย
เจีย
อ่าต่อไปนี่ตัวอะไร
เออ
ใครระบาย
เอเดเว
ใครระบายไว้เนี่ย ต่อไปนี่ตัวอะไร
บุ้มบุญ เห็นไหมทำไมเป็นแบบนี้เราไม่ไปเลยอ่ะ
<laughs> อ่า ต่อไปตัวอะไรเนี่ย
ชิคเก้นรอบุตา
อู้ ชิคเก้นนี่ล่ะ นี่ล่ะ บุมบุมบุม ตัวอะไรลูก ตัวอะไร ตัวอะไรเนี่ย ตัวอะไร ตัวอะไร
บุตเตอร์
ตัวอะไร
บุตเตอร์ชิคเก้น
no no ตัวอะไร Gecko
นี่ก็บ้าเจ๊ก็
Gecko Gecko มาแล้วนะ บุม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 
Yellow!
ตัวอะไรนะ ใช่ไหม
Yellow! Yellow!
Yes Leno รุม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 ตัวอะไรเนี่ย
Yeah!
ตัวอะไร เอาปูดูในกล้อง
Elephant!
ฮะ
Elephant! Wow!
Octopus นี่ล่ะ โอ้ นี่น่ากลัวมาก ดึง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 
Wow!
ตัวอะไรลูก
เอ้ยตัวอะไรเนี่ย
ตัวอะไรอ่ะดูในกล้อง
ตัวอะไร
ดูในกล้อง ตัวอะไร
ตัวอะไร
แมงป่องเรียกว่าอะไร
แม่บอกว่าอะไรเนี่ย
สะอะไร
ตัวอะไร
สกออะไร
กอนคู ก้อนเปียกเกลือก็เพียง
Scorpion เออ มันจะต่อยแล้วนะดึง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  ตัวไหนปุนปุนระบาย
ตัว เนี่ย
ไหน ตัวไหน ตัวไหน
ตัว
ตัวไหน ตัวไหนปุนปุนระบาย ตัวนี้ไง
ตัวไหน
ใช่ไหม
ตัวไหน
นี่ไงใช่ไหม ผลงานปุนปุนโชว์หน่อย เย่ ตัวไหนอีก ตัวไหนอีกลูกปุนระบายตัวไหน นี่ไง เออโชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์ผลงานคุณหน่อยลูกข้างไหน อีกข้างนึง นี่ไงอ่ามีโชว์ให้ สวยไหมครับ beautiful เย้อันไหนทำดิไหนทำเหมือนที่หม่ามีทำดิทำนิ้วอ่ะเอานิ้วกระต่ายก็ได้แล้วบิดทำไงเอาชูสองนิ้วขึ้นมา
อันอัน
เออไปที่หูกระต่าย
เตือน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 
ไอ้มั่ว โอเคบาย